พี่น้อง มื้อนี้อ้ายกับน้องเพิ่นพ้อกันแล้ว เพิ่นบ่พ้อกันหลายมื้อหลายว่าซั่น บอสโน๊ตว่า หลายมื้อของเพิ่นก็สิ 2-3 มื้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นคิดฮอดกัน อ้ายกับน้องเพิ่นพ้อกันแล้ว บอสโน๊ตกับบอสบิ๊ก ไปเบิ่งว่าบอสโน๊ตสิพาบอสบิ๊กไปไสกันมื้อนี้จ้า ไปเบิ่ง บอสบิ๊กสิเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วว่าซั่นว่า ไปเบิ่งคลิปเลยจ้า
บุญเด้อ
ป๊าด อันพี่น้อง มื้อนี้มารับข่อย มาปลุกข่อยแต่เที่ยง ข่อยบ่ตื่น
เจอ
นอนอยู่หั่นล่ะ นอนตายอยู่หั่นล่ะ ลุกขึ้นมาเฮ็ดซั่น บอสโน๊ตทำมาถึง พี่ตะแม่แตน แม่ตะกะแตน เดี๋ยวเสร็จวันนี้โทรหา เย็นๆนะแม่นะ เสร็จงานช่วงถ่ายทีเซอร์เสร็จเย็นๆจะโทรหาเด้อ วิน่าพี่โน๊ตเป็นแบบนั้นวันนี้เอาดีๆ
ฉันผอมด้วย
มีความสุขไหมนี่
มี
ตั้งแต่ตั้งแต่ดีกันกับคุณหมอก็
น้องฉันมีความสุขฉันก็มีความสุข ไปตัดผมหน่อยนะ ผมยาวแล้วนะ
ไม่เขาจะไว้ทรงเจฟสเตอร์ เจฟซาเตอร์
<laughs>
ช่วงที่เขาชอบเจฟซาเตอร์
เหรอ
อย่าเพิ่งฝนเทลงมาบอลโนหาย
ต้อง บอลต้องแต่งเพื่อให้ออกไปข้างนอกไปกับเธอทุกคนต้องเกรงขามบอ
พี่น้อง คนอันผู้ให้แหม่ต้องแต่งเอเจ้าของคักแหม่ตื่นขึ้นมาเอก็ชอบสิเอเจ้าของได้ใครบ่เอก็บ่มีหม่องเบิ่งแหม่พี่น้อง
เอ๊ะมองไหนวะ
แต่ว่าทำปกติใส่ส่งขาสั้นเวอร์ซาเชเสียเวอร์ซาเชบัดนี้ซุปมูจักเฮ้ยเป็นยังไงจะแต่งตัวอหย่างดอกกระสัน
เออฟ้าเสื้อผ้าฉันแบรนด์เนมหมดนะ
เสื้อผ้าตัวละ80,000อ่ะเสื้อตัวละ80,000กางเกงตัวละ50,000ชุดวันละ
เออ
ลุกวันหนึ่งอ่ะแสน up ใช่ไหมแต่ว่าซุ่มเด็กบางอัน
ซึ่งมันนี่พญนตเลย
ซุ่มโตเกียววันบอกโน่นเราเคยส่งขาสั่นเที่ยวสันเกือบกับเกือบแต่สันเออเกือบแต่สู้หันหลังมึงโน่นมันเกือบแต่หลังแห้งก็เสือยืดสูใส่อันแปดติดตัวยังเงี้ยสูจะดอก
ป้าซึ่งลูกโตเกียวเจอกูเนี่ย
เขา มองตาม เขาไม่รู้ไงเขาบอกว่า
เออไม่แขวนว่าดี ไม่แขวนไม่ดี
ไม้แขวนดีอยู่แต่ว่าเด็กมันตามไม่ถึงสภาพเฉยเอ๊ะ
ไม่ต้อง
หรือปลอบใจกันเองหรือเปล่าวะ
เอาฉันก็ต้องมาดูแลเธอวันนี้แต่งเอาจริงๆวันนี้ตั้งใจมาดูแลเลยนะเป็น
ไม่ได้เจอกันนานพี่ช่วงนึงไม่สบายเพราะว่า
ใช่เป็นกรดไหลย้อนแล้วท้องเสียด้วย
ฉันก็เลยบอกว่ามันไม่ได้เป็นน้ำกินเรากินยาดอก
เอ้ย ขอพูดได้ไหมอันนี้ชื่นชมแม่นอนแต่แคงซ้ายเมื่อวานแล้วก็ไม่กินอาหารเย็น ไม่เป็นเลยเมื่อคืน
เห็นบ่ล่ะ
กรดไหลย้อนไม่เป็นเลยเป็นวันเดียววันแรกที่ไม่ได้กินครับแล้วพี่ผอมลงด้วยน้ำหนักพี่ลง 2-3 กิโลแล้วนี่
มันลงเนมัน
ไม่มีพุงจ้ะ
แต่แข้งซ้ายถ้าเป็นแต่แข้งซ้ายแล้วมันกดมันจะดังขึ้น
เอ ออันนี้จริงๆเมื่อคืนน่ะต้องปวดแขนอะไรก็ต้องเลยแต่แข้งเธอ
แต่แข้งซ้ายนิดนึงกดมันจะไหลขึ้น
ไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องรีบไปปลุกพี่น้องเพราะว่าน้องผมเลยกำลังดังระดับประเทศเด้น้องฉันกำลังระดับประเทศนะต้องดูดีนะจะมาปล่อยตู้ซูตีซีบ่ได้เด้
อุ้ยแต่วันนี้คุณอ่องต่องอยู่นะ
ใช่ไหม
ปกติคุณจะหมองคล้ำเหมือนโดนของเขมิ้นตลอดเวลาแต่ว่านี้คุณอ่องต่องมาก
เพราะว่าเอาจริงบิ๊กเคยบอกพี่ว่าพี่โน่เจ้ากับทาครีมทาอย่างเนี้ยพี่ก็เริ่มทาครีมแล้วทากันแดดแล้ว
ดูแลตัวเองแล้ว
ดูแลตัวเองแล้ว
แล้วก็มาแอบทำหน้าอยู่ตลอดเวลา
ไม่ทำนี่ไงเดี๋ยวพาไปเจอพี่หมอนิ่มดาวอ่ะสันทำไมบอสไม่ทำบ้างอะไรไม่ทำบ้าง ไปเจอพี่น้องเมื่อคืนนี่แหละไม่ได้เจอกันนานก็เลยมีเรื่องเมาท์มอยกันอยู่นิดนึง
หมอมอยดีดี
เอาก็ต้องถามมา
มาสอเขาอันผู้นั้นผู้นี้เป็นยังผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้เป็น
ผู้นี้เป็นยังเราก็ไปส่งไปศาลเป็นยังไง
เอามือคือผู้มีหลังสาร
ก็จะแบบมี โอ้ย
แต่ก็ดีใจพี่น้องเห็นแล้วหนาอองตองหนาซื่นตาบานช่วงนึงเห็นแล้วคำเขียนตาตัวว่าคือน้ำยู
สบายเลยตอน ตอนนี้เธอจะคำเขียนก็พี่แล้วบ้างนาน
ฉันบอกคำเขียนดิ ฉันอิ่มบุญในช่วงนี้ฉันทำบุญหลาย
อ๋อทำบุญเนาะ
ใส่บุญแน่บุญมีไก่ใส่แน่
ต้องรีบนะ
ให้ ใส่หน้าตาแน่
โกกี
พี่โกกีบอกคำเห็นเลย
มาทำแม่มาทำแม่มาฟินแลนด์คาเฟ่มาไล่มาอย่างแน่
แต่ว่ากูกันกับแฟนอยู่
อุ้ย
โอ้ นอนโกกันอยู่หันละลูกแต่สิออกมาหามาหากิน
เออฝนตกบรรยากาศเนาะ ให้เห็นยังมือคืนเด้อ
มันนี่หมอวินมาอยู่นี่ติ แล้วคือว่าโผล่มาเห็นหน้าเนี่ย
เดี๋ยว
คุณหมอกรวิน
ถามเลขาสาวคนนี้ล่ะ
คุณหมอกรวินไม่ใส่
คุณมาไป
มีกาแฟอยู่ครับ
เอาเกี่ยวแป้งในร้านฉันก็ขายกาแฟ
คือไปกินอยู่ไก่แท้
มึงโป๊ะเตะเขาก็จะไปหาออกไปหาอโซเดมาคอมหรือเปล่ากินอ้อมกบหรือเปล่า
คือจะนั่งกอดกันในบ้าน
เอาอันเกิดยังมา ผิดยังผิดมาหรือเปล่าผิดไข้อ่อนหรือเปล่าสันดอก มีน้ำผิดไข้อ่อนเดี๋ยวเธอยูซีกับแบบ
หมอมาแล้วคุณหมอ
ใจคุณหมอคุณหมอสวัสดีค่ะบ้านนี้คุณหมอมาหาเนี่ยจะเข้าเอาตีโอเค
นั่น
ติดสอบคุณหมอก่อนสับซอก่อน
สอนโลดสับซ้อนแล้วเนี่ยเราสิสับซ้อนเธอดิ
อย่าว่าถอดซอจนอยู่ไม่ได้
โอ้ตลกเนาะสัว
ช่วงนี้หนาแบบหนาตึงจังหน่อยพี่สองหนาตึงหนา อันนี้หน่อย
ว่าแมนน่ะตรงนี้เธอมันอ๋อหนาเต็มบ่ขนาดเต็มบ่ เออเธอหน้าเต็มนะ
มันบอกคือเก่านิดนึงมันก็ต้องดึงจากความขึ้นมา
แมน
บิ๊กตาบวม
ยิ่ง
นอนเมื่อคืนนี่บอกตัวว่าเมื่อคืนเนี่ยคอนเสิร์ตที่ฟินขับ จะเขาร้องเพลงอย่างกับมูจากเขาดอกเขาไปซื้อซะพวกกันกันซะ
ฟัง
บอส บิ๊กไม่เข้าในร้านเลย
ไม่เข้าไปข้างในเลยเรามีการเพราะ
วัยรุ่นเขามวนกันครับตุ้มตุ้ม
เรามีการเขาออกไป บิ๊กอุ้ยเพลงพี่ผมฟังเพลงพี่ทุกเพลงเลยครับนะแล้วมาถามกันเพลงเพลงยังสูง
ไม่เด็กหน่อยอยู่ค่ายเขามาก็เลยอยู่อันอยู่ร้าน
เอ
เขาโหวตว่าคนนี้ดังมาก
อแต่ว่าเฮาน่ะว่าเออเฮาน่ะ
คอย บัทัสมัยคอยกับฟังหมอลองหมอลำนะพี่น้อง คอยกับแฮงบอสท่านสมัยบัดนี้บอสโนกับบอสบิ๊กนั่งอยู่ข้างนอกจบว่าจบ ประมาณตี 2กว่าปุ่นนะ จบ
ไม่เข้าไปในร้านเลยจกตาอยู่ข้างนอก
คอนเสิร์ตจบบอสโนก็หนีเลย ทหารเก็บเหตุทนายนอสัน ทหารตัวพี่น้อง
ถึงว่าเก็บเห็ดจังไดข่อยมาดูแลน้องข่อยแหม่ร่องแม่ทัพแหม่
พี่โกกีเบอร์พี่โกกีรับชมตลอดเวลาแต่บอกคอมเมนต์อย่างเอารับชมตลอดเวลาแต่ไม่คอมเมนต์อะไรงงไหม
ทำไมโกกิเป็นอย่างนั้นน่ะหรือว่าเขาทำดูด้วยหรือว่าอสุบเดเหด้วยเธอกำลังสิแบบ
เปิดเสียงไปแล้วก็นี่บอก
เออสเด
ตัวเดมาคอมเตะ
ออกมาไลฟ์สดกับนี่แน่ออกมาเปิดตัวแฟนในแฟนแบบว่าไม่คอนถอคอนเทนต์มาอย่างนี
เอาแฟนแบบแฟ้นเฝ้าคาเฟ่นะสิเนาะ
เออช่วยทำมาหากินแหมฟิวช่วยมาหากินแหม
ทำแน่ งวดรถงวดละ40,000มันถึงกับพ่อเด้
เออมาแน่เห็ดแน่เอาจริงๆนะอย่างน้อย FC ไม่มาเจอบิ๊กเจอพี่เจอโกกิก็ยังดีเด้เธอ เออมานี่เป็นวันนอน
อันนี้พูดจากข้างในใจวันนี้
ความในใจ
กูเกี่ยวกูบอกกันว่า
เอากระเธอมาบอกพี่ว่าบอกได้เลยเธอบอกว่าพี่โนตจะต้องบอกนางจะต้องบอกนางเธอเป็นคนบอกพี่เองพี่ก็
ใช่
บอกแล้วเนาะ
จะบอกอะไรมีอะไรแบบว่า
เหมือนวันที่ฉันบอกเธอใช่ไหมล่ะเธอบอกพี่น่ะ
เออว่าพี่จะบอกฉันแล้วนี่บอกนางเลยอยากยังกับถ้ารักฉันก็รักนางถ้ารักฉันรักฉันรักนางก็บอกเลยว่าแบบนี้แบบนี้ดีกว่านะแบบนี้แบบนี้
โกกิได้ยินแล้วนะต่อไปนี้นะ
มันกับมันนี่รับชมอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวบอก
แต่บอกคอมเมนต์อย่างเลย
คอมเมนต์จ่อว่ามันจะบอกอย่างกูนะ มันจะมาหาอย่างกูนะ ไปรับขวัญหลาน
โอ้ยใส่เสื่อนนี่มา
จะได้บินไปกรุงเทพอยู่
เขามีเรื่องซับซ้อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีเรื่องซับซ้อนนอนกอดกันเหมือนบ้านเขาว่ามีเรื่องซับซ้อนซับซ้อนนี่คือว่าเมาม้อย
คุณมาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้มาเห็นกัน
อันให้เล่าใส่เสื้อก็คือว่าให้เล่าแต่งตัวธรรมดาเรามันนี่สบายฟิวแบบสบายสบาย
เออกันแล้วไก่ ติ่มยศติ่มยังมันหมอก็โรงพยาบาลแล้ว
เราซับซ้อน
เป็นยังไง
ใช่อัน
บอกมัน
แม่ทับตัวฉัน
คือสองคนสองอาชีพอ่ะนี่
แมน
ใส่นี่มาเพื่อฉันมาดูแลน้องฉันมือนี้น้องฉันเธอรู้ดอกว่าตอนนี้ดังระดับประเทศแล้วดราม่ากันหลายฮะ
เรื่องอย่าง
หลายเรื่องถ้าถึงยิ่งถึงยังบ่ได้เด้ฉันก็ต้องป้องกันน้องฉันบ่เธอ
หน้าก็ยังคือทหารอยู่
เอามาทำกันช่วยตัว
คือยังไปออกแดดสู้มือนี่
มีอันนี้ยังซับซ้อนพี่หมอเธอเร็ว
ไม่เมื่อวานเห็นน้องกอดกันถนนไม่อะไรหรอก
อ๋อ
ผิดใครอ้อหรอ
ไม่ ใช่นางผิดใครอ้อ
เลื่อนกับชับมีเธอก็เลยรู้สึกผิดเธอก็บอกที่แหละว่าก็เลยว่าเออมา
อ่า
นี่ก็บอกความจริงอ่ะล่ะความจริงคือพวกพี่นัดกับชับมีกันเมื่อ3 วันที่แล้วแล้วนางก็ผัดมาเรื่อยแล้วมือว่านน่ะนางกับเสื้อไพ่พี่
กระชับมีเนี่ย กระชับมีทั้งเตียงบอก
เออเพราะว่า4 เดือนแล้วไม่ได้ต่อยกันก็เลยว่าสิ่ง เอาอันที่พี่ไล่ใช่ป่ะพี่บอลเรียนดีหมอแล้ว
เอา 5,000ถ้าท่านเป็นสักขีพยานนั่นนี่5,000ก็เป็นพยานนั่นนี่
เอาที่ว่าพี่บอลเรียนดีอันที่บอกว่าร่างกายพี่บดีย้อนหมอเขาบอกว่าขาดเซ็กโดนแต่ว่าเธอน่ะว่าเป็นอย่างเลยประเด็นน่ะนะ
แสดงว่าน้องบิ๊กว่าขาดมันบ่อยู่ข้างใน
โอ้ ป่วยอยู่กินยาป้องกันเรา เจ้าหญิงทั้งหาช่วยเหลืออยู่
มี
ช็อตฟิวดีดีเพราะอย่างนี้ เอาเปลี่ยนเรื่องไปทั้งพูดต่ออย่างงูพังนี่
เออ เอามือนี่ วันนี้ น้องฉันบอกรายการบ่อยเดี๋ยวนี้ก็จะบอกรายการโน่นนั่นบ่อย บันนี่ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเธอต้องดูแลตัวเองแล้วนะ1 2 3 4มองเขามียังบอกน้องเขามือนี่เนี่ยสิ
มองเหรอ
เอาพี่ยังแนะนำบอกนะให้เราไปเลยบอ
แมนเดี๋ยวไปเจอ
หนามันไง
เออไปเห็นหมอแบบนี้แนะนำอย่างแน่
คุณหมอนี่
โอเค
โอเคอ่ะไปตามไป
ไปทหารกับคุณหมอพาไปแล้วสินะ
โอเคไป
เออโอเคป่ะมานำมา
น้ำทับไป
เอามา ต้องถือกล้องให้บ้านี่
เอาถือให้ถือให้ถือให้
อ่ะถือให้
เราไหนก็ได้ไม่เป็นไรขอฟิวถือ
อ่ะ
ขับพื้นถือมันจีน่าบ่ขาว
เมื่อไหร่ที่ออกกล้องซูมูนีต้องอันนี้เด้
เฮ้ยอิจฉาคนนอนกอดกันสร้างอ๋อ
น้อยนั่นกอดกัน
ไม่ได้แค่ก่อนลา
เอาตี บ่ได้โดนหลอกบอก
ซูมูนีก็ต้อง ได้กินแม่กาเอาล่ะเอออย่าปากพวกพี่เท่าแล้ว
มันก็
อุ้ยทำไมคุณหมอสวยจังเลยอันนี้ไม่เคยเจอคุณ
ไม่เคยเจอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โนติก้อยฝ่ายเนี่ย
ไม่เจอพี่หมอนี่ อันนี้เป็นอาจารย์เลยนะ
6,000 คนรับชม
อ่ะเดี๋ยวติดไมค์พี่หมอแป๊บนึงพี่คุยธุระก่อน
คิดบอกใครนั่งใส่พี่หมอนั่งใส่
พี่หมอนั่งนี่ก็ได้นะพี่หมอ
นั่งเลย
โอเค
นั่งด้วยกันมาโอ้มา
อ่ะติดไมค์ก่อนเดี๋ยวฉันไปคุยครับแป๊บนึงมาแซมคุณนะ
กินพิซซ่าบอก
เออพี่ซ่า
พิซซ่า
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไปดิไปถึงหมอใช่ไหมต้อง <laughs> หมอสบายดี
<laughs> เดี๋ยวแนะนำคุณหมอก่อนเดี๋ยวคนจะแบบว่า
สวัสดีค่ะ
สงสัย
อันนี้คุณหมอนิ่มนะ
หมอนิ่ม
หมอนิ่มพี่น้องหมอนิ่มประจำโรงพยาบาล
ครับเป็นหมอ
KRM มื่อนี้มาเจอเทื่อแรกปกติมาตลอดแต่บ่ได้เขามาหอในจักเทียพี่น้อง มาตลอดแต่ไม่ได้เจอคุณหมอนะครับวันนี้อันนี้ก็คุณหมอกรวินนะครับ
ใช่ครับสวัสดีนะครับสวัสดี
ไปกินกาแฟที่ไหนมาที่ข่าวทำไมคุณหมอ
ฟินแลนด์คาเฟ่
อ๋อ ตอบถูก <laughs> ไม่วันนี้ผม ทำงานไม่ช่วงนี้คือไม่ได้ทำหน้ามาประมาณ 4-5 เดือนแล้วเพราะว่าไปตลอด หน้าก็รู้สึกว่าเด้งดึงมากช่วงนี้ ไม่
บิ๊กกังวลตรงไหน
หนามันบ่สดใสน้ำหรือกับมันหนามันบ่กระชับนะครับ
บึ้งนะ โอว่าไง
เท่าที่ดูก็พี่ว่าน่าจะเป็นใต้ตาจะมีปัญหา
เห็นด้วยเลย
ส่วน
คือเวลาบิ๊กมองอะ เอาเรียเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
อุ้ยคุณหมอพูดอีสานได้ด้วยเหรอครับ
ตะปิดแล้วก็ว่าได้บันได
จริงดิ
คนขอนแก่นไหม
นะ เราได้
เอาฟิวธรรมดาเลยเด้อ
อาจจะบอกว่า
เออ
บอกว่าออก
ก็ละ
ธรรมดา
บันไดแล้วบอกว่า
เอาตั้งอะไรกันเลยบ่แมนใต้ตาสิ
แมน
มันบ่สดใสบ่
อ่ะบิ๊กเบิ้งกับเบิ้งอ่ะเข้ามาใกล้ๆสมมติตรงนี้เนาะสมมติถ้าเราแก้แล้วอ่ะแล้วมันขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย มันก็จะดูสดใสขึ้น
ครับ
หน้าแก้มอ่ะคือเวลาที่เราอายุเพิ่มขึ้นอ่ะ ทุกคนเลยสิเป็นอันเดียวกันก็คือกระดูกจะทรุด
ครับ
พอกระดูกทรุดเนี่ยใต้ตามันจะโรยมันจะร่วง
ครับ
บอกว่าวันนอนหลายแต่ว่าคือว่านอนบ่หลายนอนบ่พอ
เนี่ย ผมนอน
ดูอิดโรย
ลองนอนสัก2-3 วันก็เป็นเหมือนเดิม
แมนเพราะว่ามันหาย คือไขมันเนี่ยในร่างกายมันจะมีทั้งไขมันลึกกับไขมันชั้นตื้น
ครับ
ไขมันชั้นลึกเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาที่เราทุกคนเลยอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะหายไป แต่ไขมันชั้นตื้นเนี่ยบางคนจะเพิ่มขึ้นเวลาที่เราอายุมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแก้ปัญหาตรงเนี้ยส่วนใหญ่เราจะใช้ เข็มเล็กๆเนาะฉีดฟิลเลอร์เข้าไปบริเวณเนี้ยขึ้นเลยทันที
แต่งหน้าได้ไหมพี่หมอ
เห็นผลเดี๋ยวนี้เลย คือหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราแนะนำคนไข้จะเลี่ยงว่าให้เหมือนกับข้ามตรงรูเข็มซึ่งก็จะมีแค่รูเดียวเล็กๆอ่ะตรงรูเข้าตรงเนี้ยแต่ฟิลเลอร์จะมาอยู่ตรงนี้นะแต่เห็นผลเลยทันที
แต่งหน้า
คือเราแนะนำว่าให้เลี่ยงสัก24ชั่วโมงได้ก็จะดีที่สุดแต่ถามว่าฉีดแล้วจริงๆเลยอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะรูขุมขนอ่ะรูเข็มอ่ะปิดแล้ว ใช่แต่เห็นบิ๊กจะเห็นผลเลยทันทีนะฉีดครึ่งหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ใช่แล้วตรงนี้จะถูกยกขึ้นด้วย คือเคสเนี้ยถ้ากระทั่งว่าเราเก็บเฉพาะด้านล่างอาจจะร้อยไหมอาจจะทำเลเซอร์ต่างๆอ่ะหน้าแก้มท้ายที่สุดถ้าบิ๊กจะดู fresh ดูนอนอิ่มยังไงก็ต้องเลือกเป็นตัวฟิลเลอร์ก่อนแล้วเลือกชนิดที่สำหรับ lift up สำหรับยกโดยเฉพาะว้าวเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะ natural look มากๆ
ตอนแรกที่คุยกันน่ะบอกว่า อยากทำอะไรก่อนนะ Ulthera
Ulthera อ่ะฮะ
Ulthera บอกว่าบิ๊กต้องแต่งหน้าทุกวันพี่โน้ตมันจะแต่งได้ไหมเขากังวลก็เลยว่าเดี๋ยวคุยกับพี่หมอนิ่มเลย
อ่า อ่ะฮะ ใช่ คือจริงๆเลยเนี่ย
เออ
Ulthera เนี่ยในเคสบิ๊กเนี่ยถามว่าเสียหายไหมคือทำดีกว่าไม่ทำอยู่แล้วแต่ถามว่าเอาสมมติเลือกหัตถการเดียวแล้วว้าวอ่ะถ้าวันนี้นะบิ๊กเลือกฟิลเลอร์นะ you เป็นอีกคนเลยเดินกลับบ้าน ทีนี้ Ulthera เองถามว่าดีไหมด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจัดการที่SMAS กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไม่มีแผลไม่มีเข็มไม่มีรอยรูอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็เจ็บอยู่เด้ตอนเฮ็ดจักน้อยอยู่เด้
ต้องใช้เวลา
แล้วก็รอการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเขาเรียกว่า optimal time หรือเห็นผลชัดเลยเนี่ย2 ถึง 3 เดือนไหม แล้วก็เต็มที่ที่6 เดือน แต่ว่าขันสิเอามือนี่มืออื่นออกงานเดี๋ยวนี้เห็นผลรอยไม่มี ฟิลเลอร์ ว้าวเด้อ
พี่การันตีหมอนิ่ม
มองไป อุ้ยได้
พี่บอกเลยว่า number one จริงๆไม่ได้ขายของ
ขายของ
ฉันไม่ค่อยชมใครนะแต่หมอนิ่มคือ number one เท่าที่รู้จักมา10 กว่าปี
อืม
มั่นใจมากถ้าแก้ตรงเนี้ยก็จะต่างเยอะแล้ว
ถูกต้อง
แต่เราก็แต่งหน้าได้อยู่นะเพราะเรามีแต่ง
ก็ไม่ต้องใช้เยอะมาก
เออถ้าแต่งหน้าได้ก็โอเค
หน้า
คือเดี๋ยวจะติดตัว sterile strip เล็กๆให้นิด
ปิดไว้
นิดเดียวนิดเดียวนิด
เดียวแล้วก็
ไม่วันนี้ผมแต่งเป็นเจ๊หงไม่ได้เปิดหน้าหรอกปิดแมสอยู่
เดียวนิดเดียว ก็บอกไว้เถอะกูได้เสื้อไผ่เลยเอาติ
เพราะเขารู้อยู่แล้ว วันนี้จะเป็นเจ๊หงแบบว่าถ่าย teaser ครับ
teaser เจ๊หงหน้าตาดีกว่าเจ๊หงนะฟาดเรียบไปนะ
ใช่
ลองดมดู
ถึงขั้นหมอวินเสีย self เลยนะว่าไม่ได้กินเท่ากับเจ๊หงกินนะเนาะ
ใช่ รู้สึกว่า
รู้สึกเราแพ
รู้สึกแพ้เนาะ
รู้สึกมีความหวังนะ
้ มีความหวังช่วยเจ๊หงคือต้นกำเนิดของความหวังของหญิงไทย
มีความหวังนะ ใช่ใช่
<laughs> ของกระเทยไทย
ทหารมาคุมเข้มทำรถบอสทำก็ทำตัวเนาะไม่อยากให้มัน
เออ
ใช่ใช่
จบโหลด
เออให้มันดูดีเลยอ่ะให้มัน
เดี๋ยวใช้ เข็มบันเล็กๆแล้วก็วางแบบพอดีเลย
อืมครับ
จะดูสดใสเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ
เธอจำหน้าตัวเองก่อนนะ
เดินมาเดินกลับ เดี๋ยวถ่ายรูป before ไว้
เออ
ถ่ายไปแล้วนี่ตอนอยู่ในห้องมันประสานไปแล้ว
เออแต่พี่บอกเลยว่าหมอนิ่ม
ใช่
number one จริงๆแล้วเธอจะรู้สึกว้าวมาก
เดี๋ยวจะตรงนี้จะขึ้นด้วยแบบที่บิ๊กอาจจะยังไม่ต้องทำ Ulthera เลย ใช่
ช่วงอาจจะตึงเต่งตึงกินแซ่บนิดนึงมันก็เลย
เสร็จแล้วต้องไปไงต่อพี่หมอไปปะยาชาใช่ไหม
ดี โนนิดเดียวเลย
อ๋อโหล อุ้ยเลิศ
ใช่ฉีดยาชานิดเดียว
โอเค
ใช่ดีค่ะ
ต้องคีนหน้าเนาะ
ขีหน้าใช่
หน้าไม่ได้แต่งเลยมาวันนี้หน้าสด
โอ้น่าสน่
ตื นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลยอ๋อสวยค่ะ
แบบนี้เลยฮะ ดูดีตลอดเวลา
ดูดีเลยอ่ะ
ดูดีผิวดี
ทำไมหน้าพี่ไม่แหล่เลยว่าบิ๊กวันนี้น่ะ
จริงๆมันอยู่ใกล้คนมีออร่ามันก็เลยแบบแบ่งให้ไงพี่โนต
อ๋อ
วะ
ก็เราไปไล่คนเดียวเลยสิ
บอกยังดอก
ไม่ถึงบอสโน้ตแบ่งให้ใช่ไหม
ผมบอกให้คนหนีนั่นบอกว่า
ทำเลยบาร์บี้ทำเลยทำเลยทำเลย
ใช่
มีคนมาบอกฉัน
ผลระยะยาวเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
เยอะกัน พอคุณคนอาตีตาสวดมัน
ผลระยะยาว อ่ะฮะคือเวลาเราเลือกเขาเรียกว่า
หมอ
เวลาเราเลือก product นะคะอันแรกเลยก็คือต้องเลือกว่ามันมีอย.ไหม แล้วถ้าอย.เนี่ยมันเป็นอย.สำหรับเราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ฉีดเข้าใบหน้าได้แล้วก็สิ่งเนี้ยคือ KRM อ่ะเราก็จะเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดค่ะดังนั้นเนี่ย เรามีข้อมูลด้วยว่าคนไข้คนแรกของโลกที่ฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ค่ะเมื่อ40ประมาณเกือบ50 ปีที่แล้วเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ยังไม่สิ้นไงแก
<laughs> แล้วหน้าเขา ยังไม่ซี่ไงแกแล้วหน้าเขาเนี่ยยังเป็นปกติค่ะดังนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้สำหรับคนที่กำลังคิดหรือว่าเลือกอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะแก้ปัญหาด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์หรือเปล่านะคะอันเนี้ย KRM เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบเนาะคือเราเลือกตัวที่แบบมั่นใจมากใช้มาแล้วแบบ 20-30 ปีในประเทศไทยแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ประมาณนี้เนาะใช่ใช่
บอลว่าไง
ต้องทำเพราะว่ามัน
คุณหมอทหารว่าไงคนทหาร
หน้ามันเริ่มแบบโซมันเราใช้เรา
เขาว่าสังเกตเวลายิ้มจะมีรอยใต้ตา
ใช่เราใช้งานไปเยอะแล้วเธอ
จะดีกว่านี้จะดีกว่านี้
ยิ่งเธอดังระดับประเทศขนาดนี้ไม่ได้นะ
เออ พี่น้องเมื่อไหร่
ใช่ตรงนี้มันโบสมมติไม่ยิ้มนะสมมติไม่ยิ้มตรงนี้มันโบแล้วมัน
ไปเลยไหมล่ะ ไป
drooping ร่วงลงเดี๋ยวฉีดตรงนี้นะตรงนี้ไม่ได้ฉีดตรงนี้จะดีขึ้นด้วย
มันจะดึงมันจะ
พ ยุงขึ้น
นี่
คุณหมอคือสวยแถบนะ คุณหมอเป๊ะมากหน้าคุณหมอเป๊ะมาก
โอ๊ยรสนิยมดีนะคะฝากบอกด้วยรสนิยม
อะไรนะฮะ
ใครชมเมื่อสักครู่รสนิยมดีมาก
ตาถึงเนาะ
คุณหมอได้ทำอะไรไหมฮะหน้า
ตาถึงนะคะ คุณธรรมชาติมากเลยค่ะทำมาทั้งชาติเลยค่ะแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอันนั้นเลย
ต้องงดแอลกอฮอล์ไหมคะเขาบอก
อ่าฮะคือถ้า
อยู่กับหมอไม่ต้องงดค่ะ
คือถามใคร <laughs> ถามใครคือถ้าเป็นเรียกว่าประโยชน์สูงสุดกับคนไข้ก็ควรเลี่ยง
งด
ประโยชน์สูงสุด
ใช่เดี๋ยวผมก็
ใช่ค่ะ
ดีแล้วจะได้พักผ่อนสมองบ้างพักผ่อน
โอเคใช่ค่ะก็
สาธุหมดมือ
กี่วันเนี่ยคุณหมอวันหนึ่งบอก
ถ้าจะให้ดีที่สุดก็สักประมาณ3 วัน 5 วันหรือถ้าได้7 วันก็ยิ่งดีนะคะ
โอ้งดไปงาน 10 วันเนาะ
ยี่ค่ะก็จะยิ่งดีค่ะ
จะได้งดโพด
ค่ะแต่ถามว่าตัวเองมีไหมนิดหน่อยก็มีบ้างค่ะแล้วไงก็ไม่เป็นไรมากดูข้างหลัง
บอสที่
ปาก
ตอนนี้เรา
วันนี้ก็ห้อง
หลายคนฟังอยู่เนาะก็เพื่อประโยชน์สูงสุดแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุด
FC บอกว่า ฉีดเลยคุณหมอเพราะไม่อยากให้บอสบิ๊กกินไม่อยากให้เพื่อนพี่นายกินไวน์แล้ว งดไปสัก7 วันก็ดีโอเคครับเพจเลยบอพี่น้องป่ะ
เออ ไปแม่นไปเพราะว่าจะได้แต่งหน้าแต่งตัวหรอเด้
ปะ
ไล่ไปตอนเฮ็ดไล่ไปเนาะเขากับจังสีขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอนเรียบร้อยแล้วก็จะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
บ่ได้
ใช่ใช่ใช่แมน
บ้างรู้สึกยังไงบ้างเจ็บปวดแค่ไหน
ให้ทุกคนจำหน้านี้ไปก่อนจำหน้าไว้ก่อน
แคป
โอเคไป
ต้องมีอยู่แล้ว โอเคพร้อมค่ะ
ตอนทำไลฟ์ไม่ได้เนาะใช่ไหม
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
มันแหละอีนี่แหละพี่น้อง
จัดไปค่ะเชิญค่ะ